ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมนนท์ underscore เคซัส Channel ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โปรเจกต์ TGS X FE สอง เราอยู่ณการแข่งขัน VALORANT Masters Bangkok สองพันยี่สิบห้า รุ่งอรุณแห่ง Duelist วันนี้เป็นวันที่ สี่ ของโปรเจกต์ของเราและเป็นวันแรกในรอบ Playoff ซึ่งแน่นอนครับว่าจาก แปด ทีมที่เข้าแข่งขัน ตอนนี้เหลือ สี่ ทีมที่จะได้มาแข่งขันกันในวันนี้ได้แก่ ทีมจากอเมริกา จี ทู Esports ทีมจาก China EDward Gaming ทีมจาก EMEA ทีม Vitality และทีมจาก Pacific ทีม ที วัน โดยวันนี้จะเป็นการแข่งขันในรอบน็อกเอาท์ซึ่งจะค้นหาว่าทีมใดจะชิงสายบนกับสายล่างกันบ้าง เปิดประเดิมคู่แรกระหว่างทีม EDward Gaming ปะทะกับทีม ที วัน คู่ที่ สอง เป็นการพบกันของทีม Vitality ปะทะกับทีม จี ทู Esports ทีมใดจะเข้าไปชิงสายบน วันนี้รู้กันครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำให้กับท่านผู้ชมก่อนว่าชื่ออะไรและชื่อในวงการมาจากทีม eSport ทีมใดเชิญเลยครับ
ก็ชื่อเอยนะครับผมชื่อในวงการ Viper Demon นะมาจากสังกัด Full Sense ครับผม
ถ้าถามข้อแรกครับ รู้สึกอย่างไรที่ได้มาร่วมงานการแข่งขัน VALORANT Masters Bangkok สองพันยี่สิบห้า ครับ
ก็ต้องบอกว่าดีใจนะที่มีโอกาสได้มานะแบบว่าตั๋วก็ต้องบอกว่าตั๋วหมดนะโซเอาเออใครไม่ได้มาก็น่าเสียดายครับผมงานนี้
ใช่ครับก็คือต้องรอไม่รู้จะมาอีกทีปีไหนด้วยนะครับเนี่ย แล้วก็คิดว่าทีมไหนจะได้เป็นแชมป์ในรายการนี้ครับ
แน่นอนครับ Vitality ครับผมวันนี้
อ๋อ ชอบผู้เล่นคนไหนของทีม Vitality ครับ
ก็ถ้าเป็นผู้เล่นน่าจะเป็นเดอร์ครับ
อ๋อ พี่เดอเก้นะครับ โอเค ข้อต่อมาครับ พี่เอ๋ยเล่นเกม VALORANT มานานหรือยังครับ
ก็ตั้งแต่เกมเปิดเลย
โอ้เกมเปิดแรกๆเลยนะครับ แล้วก็ข้อต่อมา ถ้าเกิดว่าพี่เอ๋ยสามารถเป็น agent ในเกม VALORANT ได้หนึ่ง agent พี่เอ๋ยอยากจะเป็น agent ท่านใด เพราะอะไรครับ
อยากจะเป็น อยากจะเป็นโยรุครับ
เพราะว่าอะไรครับ
ก็ใช้ ulti ไปไหนมาไหนก็ได้
โหไปไหนมาไหนแบบนี้คือไปที่ไหนดีครับ
ก็แบบว่าเออไปไปทำงานอะไรเงี้ยกลับบ้านครับผม
อ๋อ โอเค แล้วก็สุดท้ายนี้เราสามารถติดตามพี่เอ๋ย Viper Demon แล้วก็สังกัดทีม Full Sense ได้ที่ช่องทางไหนได้บ้างครับ
ก็ช่องทางส่วนตัวก็จะเป็น Viper Demon นะครับหนึ่งสามสามเจ็ดนะครับใน Instagram ถ้าเป็นในไลน์ก็จะเป็นในซูปนะครับ Viper Demon เลยนะครับ
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแนะนำให้กับท่านผู้ชมก่อนว่าชื่ออะไรและชื่อในวงการ มาจากทีม eSport ทีมใดเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมินนะคะ ชื่อช่องมินูก้าค่ะ อยู่สังกัด Full Sense ค่ะ
ครับคำถามข้อแรกครับ รู้สึกอย่างไรที่ได้มาร่วมงานการแข่งขัน VALORANT Masters Bangkok สองพันยี่สิบห้า ครับ
ก็รู้สึกดีใจที่ VALORANT Master มาจัดที่ประเทศไทยเนาะ เพราะว่าปีก่อนๆเนี่ยก็เป็น Ascension ซึ่งแบบเราก็รู้สึกว่าเป็นอีเวนท์ที่ใหญ่แล้ว แต่ว่า Master Bangkok นี่คือระดับ global ก็ดีใจที่มาจัด แล้วก็อยากให้คนไทยน่ะได้เห็น เขาเรียกว่างาน e-sport ที่ใหญ่ระดับนี้
อ่าครับ แล้วก็คิดว่าทีมไหนจะได้เป็นแชมป์ในรายการนี้ครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าทีมที่แบบฟอร์มไม่ตกเลยก็คงจะเป็น อี ดี จี
เพราะว่าอะไรครับ
อืมค้างคาโหดมากอ่ะ เออ
จริงเทพสนายคมๆเลยล่ะครับ แล้วก็ข้อต่อมาพี่มินเล่นเกม VALORANT มานานหรือยังครับ
โอ้เล่นตั้งแต่เกมเปิดอะตั้งแต่เกมยังแบบเป็น beta อยู่เลย แล้วก็เราก็ข้ามแบบเปิด วี พี เอ็น ไปเล่นเซิร์ฟอื่นอะไรเงี้ยจนกระทั่งเขามีเซิร์ฟ ซี เราก็แบบเล่นเล่นตั้งแต่ตอนนั้นจนทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่
โอ้โห ครับ ข้อต่อมาครับ ถ้าเกิดว่าพี่มิ้นสามารถเป็น agent ในเกม VALORANT ได้หนึ่ง agent พี่มิ้นอยากจะเป็น agent ท่านใดเพราะอะไรครับ
ถ้าเลือกได้ก็คงอยากจะเป็นโอเมน เพราะว่ามัน warp ไปได้ทุกที่ เราคงไม่ต้องเสียตังค์ซื้อตั๋วเครื่องบินไปไหนเนาะเออ
โอ้โหนะต้อง For the Shadow ข้ามโลกเลยสินะ
ใช่ใช่
ครับ แล้วก็สุดท้ายเราสามารถติดตามพี่มิ้นมิ้นอุกาแล้วก็สังกัดทีม Full Sense Esport ได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ Facebook ไอ จี TikTok หมดเลยอะมินุก้านะคะ แล้วก็ฝากติดตามสังกัด Full Sense ด้วยนะ ปีนี้ก็อยากให้ Full Sense ได้เข้าลีกให้ได้
ค่ะ ก็หวังว่าจะได้เข้าลีกเช่นกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงการแข่งขัน VALORANT Masters Bangkok ในรอบสี่ทีมสุดท้าย ซึ่งแน่นอนครับว่าจะมีเหล่าผู้เล่นจากทีม Talon มางานนี้อีกด้วย ในฐานะเจ้าภาพที่ดี ซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้ก็มีถ้าเรียงจากซ้ายไปขวานะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นทีครับ ผู้เล่นน้องใหม่จาก Talon Academy ต่อมาครับเป็นพริมมี่ผู้เล่นมากประสบการณ์ที่ได้ไปแข่งแชมเปี้ยนส์ครั้งแรกของเขาครูซผู้เล่นในตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ทุกวันนี้ จากที่เขาได้ไปแข่งขันใน VALORANT Champions ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงตอนนี้ยังคงแข่งขันอยู่ และสุดท้ายจิตบอยส์ผู้เล่นมากประสบการณ์จาก เอฟ ดับเบิลยู Esport บอกเลยว่าสี่ท่านนี้ เรายังไม่รู้ว่าคนสุดท้ายของ Talon Esports ชุดนี้จะเป็นใคร แล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าผู้เล่นคนที่ ห้า ของทีมนี้จะเป็นใครกันแน่
Yeah, my Lord said don't do it. I said.
ไว้กับทีม
โอ้แล้วสามคิวที่เขา drop ลงมาจาก tower ร้อยแปดสิบองศาเขาเคลียร์ตัวเล่นของ ที วัน ไปหมดเลยครับสามมุมนั้นด้านใน site ในราวเมื่อสักครู่
บอกเลยว่าตอนนี้พลังทำลายล้างสูงมากนะชูมันอยู่ที่ว่าจะได้เล่น
โอ้ยว้าย
ไอ้สูงมาได้โอ้รู้สึกแรงเบรกไม่ได้ด้วยครับโดนของไล่อยู่
เป็นจังหวะที่ไอซีเสีย first death อีกหนึ่งครั้งครับในราวนี้
ว้าย
เคลียร์ไปเดียว headshot ไปจากเชอริฟเหลือเพียงแค่สามตัวเล่นแล้วครับราวนี้ ที วัน
และราวนี้ไม่มีปืนเลยครับแต่ตัดได้ก่อนสองคนครับแต่ใจเดินเข้ากลางมาไปซ้อมเปิดมาครับจากกลาง การจะถอยมาหล่อเล่นทีเอ ลึกๆในๆเลยครับ
อืม เฮ้ย
ไปในทิศทางไหนนะครับแค่รอจังหวะครับเวทเบส
เอ้า เฮ้ย
ตัดเชอรี่มาแบบเดิมๆเนี่ยดีฟอลรอจังหวะ
เฮ้ย
เหลือแค่ซีแรนคนเดียวคนสุดท้ายที่ต้องเข้า site ไปทำการวาง spike รอฮะหนึ่งต่อห้าสถานการณ์นี้มันยากลำบากเหลือเกินสำหรับ
ว้าย
เคลียร์ที่ยูไปก่อนตัวแรก
ไหลมาต่อหรือเปล่าเอาเวทมีบอลเชโดโยกย้ายแต่ว่า
ฮะ
อยู่
ฮะ ฮะ
แพ้ที่เป็นทางไป วางสปายจะต้องเป็นฮีโร่ให้กับทีมเท่านั้นครับ วางวางมาหนึ่งต่อสามโอกาสสุดท้ายของ
ว้าย เฮ้ย เอสเหรอ
ต่อมุดต่อครับสุแวน
รอจังหวะจะชาร์จแล้ว
เฮ้ย ว้าย ว้าย
ค่อยคอนแทคกันมา พีจีหาจังหวะลักไก่ตลอด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ปล่อยครับเรียสามลูกนี้สวยงามมาก
มากๆเนี่ยถึงจะเป็นเชอร์ลีฟแต่มากพอครับชูชู เรียสามไปครับตกจากการ ให้ ลูกของทีมในราวนี้ไม่
โอ้
วินสเต็กต่อเนื่องไปในช่วงก่อนหน้านี้
เฮ้ย
เหลือคนเดียวก็สแต็กอีกหนึ่งครั้งสแต็กต้องเซฟหนึ่งครั้งแต่ สิบสามต่อเจ็ดจบเพียงเท่านี้ครับแค่ที่นี้ต่อไปของเขาจับไปก่อนเลยครับ
ขึ้นนำไปก่อนครับหนึ่งต่อศูนย์แผนที่ครับสำหรับแอดฟอร์ดเกมมิ่งครับทีมเรียกว่าซีหนึ่งของโซนจีนเนี่ยออกนำทีมจากแปซิฟิกอย่าง ที วัน ไปแล้วครับและมาได้เอาชนะในแผนที่สปีดที่ ที วันเป็นฝ่ายเลือกมา ในเกมตั้งรับพวกเขานะหลังจากที่เสียไปถึง ห้า win ต่อเนื่องให้กับ ที วัน ไป และพวกเขาเนี่ยไปถึง สามสิบเอ็ด ในมือนะฮะ
โอ้แล้ว
ก็
ultimate ยังพอมีเยอะอยู่ครับ สองทีมเลยด้วยซ้ำครับ สับเพจมาหนึ่งสับเพจคืนมาเหมือนกัน อาจจะดูตำแหน่งตัวแยกเล่นตัวโฮรอแต่ว่า อี จี ดันมาเลยไอสู้รู้ครับแต่ใจถอยเลยดีกว่าครับ
ถึงเกมเนี่ยจะ มีคะแนนที่ตามอยู่นะฮะแต่ก็ไม่ได้หวั่นเกรงอะไรครับยังคงเอาไว้ในความกล้าเล่นของพวกเขานะ อี ดี จี เล่นจังหวะแรกครับพลาดไม่ได้สู้ไม่ได้ตัดไม่เป็นไรครับถอยกลับได้ในสายทันทีครับสำหรับ สี่ ตัวผู้เล่นของ อี ดี จี ที่พวกเขาเนี่ย ให้ความสนใจอย่าง มากๆเลยครับด้านใน A site
โอ้แล้วชิชูครับ โฮรออยู่คนเดียวเท่านั้นครับที่ บี ครับ มีสติลการ์เด้นครับมีของรอเบรกครับจังหวะเข้าถามห้าสิบวิตรงนี้ครับหลังเข้ามาได้จ่ายเคลียร์หลังไปเอาโดนไปหน่อยๆเลยหนูไม่ได้จ่ายหัวสติลการ์เด้นครับต้องเก็บเอาไว้ครับจ่ายคืนเหมือนกันและหลังมาแบบนี้เกือบโดนจริงไอ้ฟอร์จ่ายเข้ามาเลือดโดโลต้องรีบจ่ายตัวเบสสวนเข้ามาจากโนคอมมาปาเบรกเบรกเอาไว้กระเดสโวไล่ที่ไล่ขาโจสเปย์กดเข้าไปแบบนี้ไม่รอดแล้วหนึ่งหลมต่อเนื่องไอ้ตูบอกขอตามเทแต่คนนึงเขาไม่ให้แต่ตูยังมาต่อในสองเฮดช็อตแล้วนี้ไอ้สโมกี้เคลียร์มาได้ปัญหาคือเหลือแค่ตัวคนเดียวแล้วก็สโมกี้
โอ ม หนึ่งต่อสามแล้วเรียบร้อยกับสแต็กเป็น headshot ไป สิบสามต่อหกครับ ที วัน สวนกลับมาชนะได้ในแผนที่ ดี อี ดี จี เป็นฝ่ายเลือกมาในบลายครับตามกลับมาตีเสมอกันที่ หนึ่งต่อหนึ่ง ก่อนครับยังไม่ยอมปล่อยให้เกมแรกในเพย์ออฟมันจบลงแบบง่ายๆต้องไปต่อกันในแผนที่ตัดสินนะ
ใจจะไหลไปเพื่อเคลียร์พื้นที่บริเวณใน site ไม่ก็ตรงฮอเลยครับแต่โดนจังหวะแรกมาลบสองแบบไวมากครับทางมาทางไอซู
คราวนี้ฮะ ถ้า อี ดี จี ทำได้จะเป็นผู้ชนะทันทีแต่ถ้าเกิด เปิดทางไปก่อนบาสไล่ขวาอะไรกันไหลเข้ามาตรงนี้นะครับบาส สวายเพิ่มเลยครับตีเอาไว้ข้างในเอสยื้อ position แต่สามคนนี้ connect เข้ามาเหมือนกัน อี ดี จี ทางฝั่งข้างล่างเออาร์ครับพยายามจะเข้ามาโฮ position ตรงนี้เอาไว้ครับไม่ให้ ที วัน เนี่ย ได้มีพื้นที่ในการเล่นเกมมากเกินไป
เป่าจากโซโดนครับแต่แสก กับเมื่อกี้เหมือนกันครับ เลยได้เดินครับ ได้เดินและได้วางเป้าและได้เก็บ ตามเป็นไงเอาเดินมาเจอแบบนี้ยัดไปหนึ่งทีกับปลายซ้ายสอง
ของ ที วัน ไปได้ครับบอกมาเหลือด้วยถึงจะตามกลับมาช้าเลยในแผนที่หก ที วัน ครับสู้สุดๆแล้วครับแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะทีมยักษ์ใหญ่แห่งโซนเอเชียอย่าง เอ็ดเวิร์ดเกมมิ่งได้ครับยังคงฟอร์มของเขาเอาให้ถึงจะเสียไปในแผนที่เขาเลือกมาเองในแผนที่ สิบสอง แต่แผนที่นี้ครับในทางพวกเขาดึงเกมคืนกลับมาในช่วงโค้งสุดท้ายสำหรับผู้เล่นของพวกเขาและ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำให้กับท่านผู้ชมก่อนว่าชื่ออะไรและชื่อในวงการเชิญเลยครับ
อ่าผมอ่าเรียกว่ากรีนก็ได้ครับ ชื่อเล่นชื่อกรีนนะฮะชื่อในวงการเป็นอ่าเอสคิวเซียครับผม
ครับคำถามข้อแรกครับ รู้สึกอย่างไรที่ได้มาร่วมงานการแข่งขัน VALORANT Masters Bangkok สองพันยี่สิบห้า ครับ
ต้องบอกว่า enjoy สุดๆไปเลย ต้องใช้คำนี้ครับว่าสเกลงานระดับโลกเนี่ย มันทำให้เราพอเราเป็นคนไทยมาร่วมเนาะเราพร้อมจะแบบ enjoy ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น แล้วต้องยอมรับครับว่า Riot หรือ Valorant เนี่ยทำงานออกมาได้สมกับคำว่าระดับโลกจริงๆครับ
ครับ แล้วก็ข้อต่อมาคิดว่าทีมไหนจะได้เป็นแชมป์ในรายการนี้ครับ
จริงๆตอนแรกมันมันมันมีอีกโผหนึงนะ แต่ว่าผมดูจากฟอร์มแล้วเนี่ย ผมให้ อี ดี จี แล้วกันครับตอนนี้
อ่าครับ แล้วก็พี่กรีนเล่นเกม VALORANT มานานหรือยังครับ
โอ้ตั้งแต่เกมเปิดเลยครับ จริงๆ ก็คือเกมเปิดวันแรกเนี่ย ได้มีโอกาสร่วมงานกับ Valorant แล้วหลังจากนั้นเราก็เล่นมาซีซั่นแรกเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดผมเล่นถึง Immortal เลย
โอ้โห
ครับผม
โอ้ขิงกันแล้วครับงานนี้ <laughs> ครับสุดท้ายเราสามารถติดตามพี่กรีนเอสคูลูเซียได้ที่ช่องทางไหนได้บ้างครับ
เออจริงๆ ก็ search ได้ทุกช่องทางครับ แม้ว่าจะเป็น YouTube Zoom เอ่อ Facebook Fanpage everything ครับผมก็ Green e x c l u s i a หรือ e x c l u s i a ก็จะเจอทุกช่องทางเลยครับ
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
อ่ะเข้าสู่มินิเกมนะครับเกมนี้มีชื่อว่า
ครับ
True or False จะมีประโยคปริศนามาให้คุณทาย เพียงคุณตอบมาว่าประโยคดังกล่าวนั้นจริงหรือมั่ว
โอเค
มีทั้งหมด สี่ หมวด เลือกมา หนึ่ง หมวดดังนี้ หนึ่ง Agent สอง แผนที่ สาม การแข่งขัน และ สี่ ทั่วไปครับ
เอาเป็นการแข่งขันก็ได้ครับ
เรื่องการแข่งขันนะครับ และประโยคปริศนาข้อที่ หนึ่ง ก็คือ แชมป์แรกของแปซิฟิกในรายการระดับโลกคือทีม Paper Rex
ไม่ใช่ครับ
เพราะอะไรครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ผมได้ดูทัวร์นาเมนต์นั้น แต่ผมมาครับคาครับคา ถ้าไม่ใช่ราวก็จะเป็นอ่า อี จี สักทีมแถวๆเนี้ยครับอ๋อหรือไม่ก็อ๋อ Sentinels ชุดที่มีอ่า ที่เขาเล่นอ่าชาแซมอะครับ ใช่ไหม Sentinels ชุดเซตแรกเลย
อ่า
รายการแรกได้แชมป์
ครับ เอ่อแต่โจทย์คือแชมป์แรกของที่ของโซนแปซิฟิกนะครับ
อ๋อคุณไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่ทีนึกนึกว่าระดับโลก
อ่ะซึ่งคุณตอบว่ามั่วถูกครับ ซึ่งแชมป์แรก ซึ่งแชมป์แรกคือทีมเจนจีครับ
อ๋อโซนแปซิฟิกโอเคครับ
ครับ ข้อต่อมาครับ แชมป์แรกของ VALORANT Champions คือทีม Acend
เอเซนเอเซนเอเซน โอ้แชมเปี้ยนผมคิดว่าใช่ครับแชมเปี้ยน
อ่า ตอบจริงถูกครับ
นี่
ต่อมาข้อที่ สาม ครับ ทีม Sentinels คว้าแชมป์ในรายการ VALORANT Master สาม รายการ
ใช่ครับ
มีรายการไหนบ้างครับ
รายการแรกเลยครับที่เปิดสนามของเกม VALORANT มาแล้วก็มีรายการครั้งล่าสุดก่อนที่ TenZ จะเลิกแล้วก็อีกหนึ่งรายการผมเป็นรายการคัดที่ที่ที่คัดมาเพื่อมาระดับโลกอะครับ
ก็คือ Master หนึ่งเหรอครับ
เออผมจำชื่อรายการที่เป๊ะไม่ได้แต่ผมมาดูผ่านๆมาบ้างใช่ครับ
อ่า ซึ่งตอบว่าจริง จริงๆแล้วผิดครับ
สองครั้งเหรอครับ
ใช่ก็คือ Masters เรคยาวิกกับมาดริดครับ
โอเคครับผม
จริงๆ Sentinels เนี่ยเป็นแชมป์ Master หนึ่งจริง แต่ว่าตอนนั้นยังไม่ใช่รายการระดับโลกนะครับ
อ๋อก็คือรายการนั้นจะไม่นับ
ใช่ครับ
อ่าโอเค
และก็ข้อต่อมาครับ ทีม Fnatic คว้าแชมป์ซ้อนในปีเดียว
ใช่ครับ
มีรายการไหนบ้างครับ
เอ่อ รายการเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันชื่อรายการเป๊ะๆนะแต่ว่าผมจำได้ว่าตอนนั้นน่ะเป็นปีรุ่งเรืองของ Fnatic เลยเล่นได้ดีมาก Boaster ก็สั่งแผนได้ดีมากครับ
อืมตอบจริงถูกครับ
ครับ
ก็มี Rock in Sao Paulo กับ Masters โตเกียวครับ
โอ้ยข้อมูลลึกมากเลยครับเนี่ย
ครับ แล้วก็ข้อต่อมาครับ ทีม VALORANT ไทยที่ได้มาร่วมรายการ VALORANT Champions มีทั้งหมด สี่ ทีม
สี่ทีมเหรอผมคิดว่าไม่ใช่นะ
อ่า เพราะว่าอะไรครับ
เอ่อทีมไทยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ่อเท่าที่ผมจำได้เนี่ยจะมีพวกเอ่อ Full Sense นะครับอย่างที่ที่ได้มาระดับโลกมี Full Sense แล้วก็ Talon นี่นะคือนับเป็นทีมไทยด้วยใช่ไหมครับ
นับครับ ถึงจะเป็นไทยผสมก็เถอะ
อ่า โอเค Talon ครับแล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดแชมเปี้ยนเหมือนจะมีทีม เอ็กซ์ เท็น ด้วย
ครับ
แล้วก็อ๋อเหมือนจะมีเซอร์ซีโอสี่ทีมผมว่าใช่ว่ะ
อ่าแต่ว่าตอนแรกตอบมั่วสรุปสรุปเปลี่ยนไหมครับ
อ่า อ่าเปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นจริงถูกครับ
โอเคเอานับไปนับมาไม่ถูกว่ะ
แล้วก็สุดท้ายทีมที่เข้าแข่งรายการ VALORANT Champions Tour ติดต่อกันมากที่สุดคือทีม เค อาร์ ยู Esport
เค อาร์ ยู Esport ไม่ใช่ครับ
เพราะอะไรครับ
เอ่อผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เห็นเขาทุกทัวร์
อ้าว มีทัวร์ไหนที่ เค อาร์ ยู ไม่ได้มาครับ
เอ่อถ้าข้อมูลไม่เป๊ะไม่ชัวร์แต่ว่าผมดูแข่งบ่อยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะดูภาพรวมซึ่งแบบจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าคิดว่าไม่ใช่ครับ
อ่า ตอบมั่วถูกครับ
โอเค
ซึ่งทีมที่มาติดต่อกันคือ Paperless ครับ
อ่าถูกต้องครับ Paper Rex
Yeah, my Lord said don't do it. I said.
Team Vitality.
Yeah, my Lord said don't do it. I said.
G two.
I said, yeah, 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 yeah. Yeah, my Lord said don't do it. I said what?
ไบเชอร์ลิฟครับจากจากกิโม
สำคัญครับในการหาข่าว ไถเลยครับหาข่าวตอนนี้โจกโม เจอเปล่าเจอหนึ่ง ออกเลยไหมออกเลยไหมแล้วก็ไล่ที่หัวโป๊หลายแบบนี้ออกเลยแล้วก็ยิง ไม่ได้ต้องตัดมาได้ด้วยครับโจกโม
เลียทางจากซ้ายมาเลยครับสองผู้เล่นอย่างเลนละเซฟที่โดนไป ไปได้เรียบร้อยฮะถอยกลับมาวอลลิน โอ้โหแฟนแข็งแกร่งด้วยครับมีเอาไปเจอไซส์รอจ่ายอยู่แล้วครับเป็นจังหวะที่ทางของแมนซิตี้จะเข้ามา ไฟกันในไฟเนี่ยแล้วรอพยายามจะไล่แหวกให้ไม่ได้ยิงก่อนสับไปที่รอไว้ไม่ได้เจอ
อุ้ย
เคลียร์เกอร์ไปจากด้านหลังทิ้งตรงกลางไฟไปกับทางจังหวะการเล่นพยายามต้น
เฮ้ย
มาเหลือแค่คนเดียวสุดท้ายแล้วเรียบร้อยไหมยังไงแต่เทคครับยังตัดทางของลีฟมาได้แต่ดึงต่อสิ่งสำคัญนี้แอนยากลำบาก
เย้
เต็มเกี่ยวแบบไม่หยุดพักครับสำหรับคู่นี้ครับโอ้ตามมาครับตั้งแต่แผนที่แรกเลยครับการที่ถูกแล้วตามติดชีวิตจัดเลยครับลีครับไม่ปล่อยนะตามไปด้วยครับแล้วต้องดูว่าจะปิดเกมได้หรือเปล่าครับ มุมนี้น่าสนใจครับเกอร์
จังหวะแรกฮะ first kill นี้จะเป็นของทีมไหนแน่นอน
ว้าย
ชื่อยังไงลงมาเป็นเจเวนไหว
อ้าว
เคลียร์บริเวณของ
ฮะ อ้า
เข้ามาลึกเกินไปเป็นคลิกฮะยิงคาแฟลชอีกแล้ว
ออกมาแบบนี้ของ
อ้าย ว้า อ้าวอ้าว
เหลืออยู่สองตัวเล่นเท่านั้นครับสำหรับทางของไวซิตี้ในคราวนี้จังหวะการเข้า retake พื้นที่คืนจะเดินเองเลยหรือเปล่าเซฟ พยายามหมาทีหนึ่งนะครับที่แยกเล่นออกไปครับสำหรับทางของลีฟเอง ที่เหลือเนี่ยเขาเล่นกันใน สองคนฝั่งเอช็อตได้
ว้าย
มา
อ้าย
เคลียร์ไป
ว้าย
เอสแบ็กไซด์คนเดียวคนสุดท้ายไหลเป่า
เจเจ
เลือกมาเอง
แล้ว ตามมาจนได้ดีครับ match point เดียวแล้ว match point ต่อไปเลยครับที่ถูกครับแล้วปิดลงจนได้ครับ
ครับในรอบนี้ เบเกอร์ก็สามารถใช้ได้แบตเตอรี่ได้อีกหนึ่งครั้ง แล้วสอดแปะมาเพื่อเดินเกมไวมาเลยครับเบเกอร์จังหวะนี้ก็ราวเป็นเจไล่ยิงลึกมาเข้าแหลกด้วยครับเอลิยืนไม่ได้เลยครับ
ต่อขวามาแปะมาตรงกระบี่ หาพื้นที่เขาเปิดประตูมาวัดเลยด้านในรอเบรกไว้ตรงนั้น
อุ้ย
เก็บกระบี่ไปในสาย
อ้าอ้ายว้าย
ไม่ได้ใครเลยครับวอลลิต
สี่ต่อสามครับ
อ้า
มาเลยครับแบบนี้เกมเริ่มเปลี่ยน และจะมีแต่ต่อมาพยายามจะหาแล้วเจอหนึ่งก่อน เจอหนึ่งเจอสองต่อรอจังหวะจะจ่ายไปฟาโบ รอดโนเมลอนยัดต่อมาเพื่อปิดเกมในแผนที่เลย
เจเจ โอ้ วู้ ว้าว ว้าว
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน VALORANT Masters Bangkok สองพันยี่สิบห้า ซึ่งผลการแข่งขันออกมาดังนี้ คู่แรกครับ Edward Gaming สามารถเอาชนะทีม ที วัน ไปได้ด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง แผนที่ และในขณะเดียวกันครับ จี ทู Esports ครับ เอาชนะทีม Vitality สองต่อศูนย์ แผนที่ เรียกได้ว่าเกือบจะได้กลับดึกแล้วนะครับ เพราะเกิด Technical Pause ในช่วงคู่แรก และแหมเป็นเพจพอที่แบบว่าเป็นคำสาปให้กับทีม ที วัน ซะอย่างนั้น จากที่นำอยู่ก็กลายเป็นว่าแพ้ซะอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ครับก็จะเป็นการแข่งขันสายบนสายล่างกันบ้างแล้ว คู่แรกครับกับศึกสายบนระหว่างทีม Edward Gaming ปะทะกับทีม จี ทู Esports เรียกได้ว่าเป็นการ rematch กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีมที่ชนะจะได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทันที ส่วนอีกคู่หนึ่งครับเป็นศึกสายล่างระหว่างทีม ที วัน ปะทะกับทีม Vitality ชนะได้อยู่ต่อส่วนผู้แพ้กลับบ้านไปตามระเบียบครับสำหรับวันนี้ผมนนท์ underscore K Z Channel และ TGS X F E สอง ก็หมดหน้าที่ไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ